บูลลี่ แบบไปหัวเราะ แบบไปโน่นนี่นั่น แต่ลึกๆ ในใจอ่ะ คงจะหลับไม่ได้ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย คนเขมรนี่มีเงินสร้างสนามบินแบบใหญ่โตกว่าประเทศไทยนี่ได้ยังไง ใช่ไหมนะ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ ก็ทีแรกนะเขากะว่าจะใช้ทุนเนี่ยประมาณ 1,500 ล้าน
สวัสดีครับ พบกับบ่าวไซคือเก่าเนาะ มาพูดถึงเรื่องไอ้บอยอีกเนาะว่า ล่าสุดไอ้บอยคงใกล้จะรู้ความจริงว่า สนามบินเตโช จะไม่มีชื่อของนายสมเด็จ หรือว่าเสด็จพ่อของไอ้จ่าบอยแล้วนะ เพราะว่าสนามบินเตโชเป็นหนี้ 5.5 ล้านล้านล้าน ไอ้บอยเพิ่งรู้ว่าสนามบินเตโชเป็นหนี้จีนมหาศาลเนาะ แต่สนามบินเตโช แต่ไร้เงาคนเดิน เศรษฐกิจพังพินาศ เพราะคนไม่ไปเที่ยวสนามบินเตโชเนาะ ทำให้ไอ้บอยใกล้จะรู้ความจริง ว่าพ่อคงจะอยู่ยาก เพราะเป็นหนี้จีนเยอะ ทำให้ไอ้จ่าบอยเริ่มตาสว่าง เอ้า อะไรในเขมรจะไม่ใช่ของเขมรแล้วหรือเนาะ เพราะว่าพ่อทำเศรษฐกิจพังพินาศเนาะ เอาเงินที่จีนมาลงทุนมาสร้างเนาะ ยืมหนี้ เป็นหนี้ 5.5 ล้านล้าน ไอ้บอยคงจะรู้ว่า พ่อของเขาคงจะขาดทุน เศรษฐกิจพังพินาศ โอ้ อุตส่าห์ที่แรกโชว์อวดว่าประเทศจะร่ำรวย เศรษฐกิจต้องดี ไอ้จ่าบอยคงคิดหนักแล้วนะ ว่าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงว่าสนามเตโชจะไม่มีชื่อของสมเด็จหรือว่าของประเทศเขมร แต่เป็นชื่อของประเทศจีน งานนี้คงลำบากแน่ เขมรยิ่งเศรษฐกิจตกต่ำแน่เนาะ เพราะว่าตอนนี้สนามบินเตโชแทบจะไม่มีคนเดินเนาะ เห่อกันแค่วันสองวัน แต่สุดท้าย คนก็ไม่ไปเดินเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยว เขาไปเห็น เขาก็บอกว่าไม่สนุก เห่อกันวันสองวัน ทำเป็นอวดว่าคนเต็มสนาม อย่างน้อยความคิดของนายฮุนเซนขั้นต่ำคนต้องมาวันละหมื่นสองหมื่นคนเนาะ หวังว่าคนจะมาเที่ยวสนามบินเตโชเนาะ สุดท้ายไร้เงาคนที่จะมาเดินที่สนามบินเตโช ทำให้สถานการณ์ยับ ขาดทุนยับ เพราะว่าลงทุนแบบมหาศาลเนาะ โครงสร้าง ลงทุนเป็นพันๆ ล้าน แต่สุดท้ายไร้นักท่องเที่ยวมาเดินมาชมที่สนามบินเตโช เงียบกริบเหมือนป่าช้า ทำให้นายสมเด็จฮุนเซน หรือว่าคุณพ่อของจ่าบอยกังวลแน่นอน เพราะว่าเป็นหนี้เยอะ อาจจะเสียสนามบินเตโชเป็นชื่อของสมเด็จ อาจจะกลายเป็นของจีนเนาะ แต่อยู่ในเขมร แต่อาจจะไม่มีชื่อสมเด็จอยู่ตรงนั้นเนาะ เอาแล้ว พอไอ้บอยจะรู้ความจริง เริ่มตาสว่าง เหมือนว่าจะรู้แล้วแหละ ไม่มาทำคลิป มาแม่อวด ไม่มาอวดสนามบินเตโชเหมือนเมื่อก่อนเนาะ พอรู้ข่าวว่าสนามบินเตโชเริ่มเศร้าหมอง ไร้คนมาเดิน แม่ค้าชาวขายทยอยกันออกไปหมด เพราะว่าค่าเช่าแพง แต่คนกินไม่มี อันนี้ก็อยู่ไม่ได้ นั่นแหละบอย ถึงเวลากรรม บาปของประเทศของเองนะ ที่ปากไม่ดี พูดไม่ดี ขี้โม้ไปตลอด แต่สุดท้ายก็เหมือนอย่างนั้นแหละ มันมองอนาคตไม่เห็นนะบอย คนเราอย่ามองอนาคต อย่าแผ่ว่าตัวเองอะสร้างสนามบินใหญ่กว่า ให้ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ แต่สุดท้ายเป็นหนี้ สร้างเพื่ออะไร เพื่อขี้อวด ขี้โม้ หรือว่าสร้างให้คนว่าประเทศเขมรมีสนามบินเตโชใหญ่กว่าไทยหรือ แต่สุดท้ายน่ะเป็นหนี้เนาะ เป็นพันๆ 5.5 ล้านล้านน่ะ คิดดูอะ ไอ้บอย มึงรู้ยัง เออ มึงไม่รู้กูถามกูนี่ พอกูรู้ กูเห็นข่าวหลุดเนาะ นั่นแหละ มันเกินครึ่งที่เขมรที่ครอบครองนะ คิดว่านะ ตอนนี้นะ โอ้โห ไอ้จ่าบอยงานงอกแน่ เมื่อรู้ความจริงคงจะรับไม่ได้ คุณพ่อทำงานผิดพลาดอีกแล้วเนาะ โอ้ ไอ้จ่าบอย ถือว่าแย่มาก ประเทศผู้นำอย่างนี้ เอาแต่หน้า แต่เบื้องหลังหนี้ท่วมหัว แทบจะอยู่ประเทศไม่ได้แล้วนะ ไอ้บอย เพราะว่าไปยืมหนี้สินจีนมาแบบสร้างมหาศาล หวังว่าจะดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ตกวันละ 10 ล้าน 20 ล้านต่อวันเนาะ หวังว่าจะได้กำไรแบบนั้น แต่สุดท้ายขาดทุนยับ เพราะเสียค่าไฟเดือนละแสน 200,000 บาทเนาะ นั่นแหละ อย่ามองอนาคตไปก่อน แต่สุดท้ายพอมันพังพินาศ จะไปพึ่งใครล่ะ เพราะตัวเองพูดไปแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้ ว่าสนามเตโชจะมีคนมาเที่ยวขั้นต่ำต่อวัน 17,000 18,000 ต่อคนเนาะ แต่สุดท้าย หกเจ็ดคน แปดคน หลงเหลืออยู่ตรงสนามเตโช โอ้โห นี่หรือที่คำพูดที่ประกาศอันยิ่งใหญ่ของผู้นำ แต่ไอ้จ่าบอยมันก็คงคิดแล้วแหละว่าสนามเตโชจะไม่ใช่ของพ่อมันแล้วล่ะ เพราะพ่อทำหนี้เยอะ บาปเยอะ คงจะไม่มีชื่อ แต่อยู่ในเขมร แต่เป็นชื่อของ น่าจะเป็นของจีนนะ ถือว่าจีนเนี่ยฉลาดมากนะ มันก็คิดอยู่นะว่าเขมรต้องแบบว่า มันจะทำไม่ได้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ทำธุรกิจแบบไม่ผ่านนะ คงตายแน่ จีนถือว่าฉลาดมากนะ สมมติว่าสมเด็จไปไม่รอด จีนเขาจะเข้ามาเปลี่ยนระบบใหม่ ทีนี้แหละนักท่องเที่ยว หรือว่าประเทศมัน ประเทศจีนนะ ประเทศจีนน่ะ จะไปเที่ยวสนามเตโชอย่างแน่นอนเนาะ โอ้โห จีนถือว่าหัวหมอ หัวสูงนะ หัวสูง แต่สมเด็จฮุนเซนอยากจะสร้าง อยากจะอวดว่าสนามเตโชใหญ่ในเอเชีย ให้ใหญ่กว่าประเทศไทย อ้างอย่างนั้นเนาะ แต่สุดท้ายหัวไม่ทันจีน เพราะจีนน่ะฉลาดมาก เขารู้นะว่าเขมรน่ะอาจจะทำสนามเตโชอะเจ๊งอะ เขาเคยเลยมาลงทุนเนาะ เกือบครึ่งเลยนะ พอจีนทำพลาดเหมือนอย่างนี้แหละ ขาดไร้เงาคนมาเดิน จีนเขาก็หัวเราะยิ้ม เสร็จกูแน่ กูคงจะเป็นชื่อของกูแน่นอนเนาะ แต่สุดท้ายฮุนเซนต้องเดือดร้อนเพราะเป็นหนี้ ต้องหาเงินมาใช้หนี้เขา ถ้าไม่มีเงินเขาก็จะยึดสนามบินเตโชเป็นของประเทศจีนแบบถาวรเนาะ เอาแล้วไอ้จ่าบอย คิดหนักแล้ว คิดหนักแล้ว